โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะอยู่กับช่องหมูดำพาเที่ยวนะฮะทุกคนตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กันที่อุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กนะฮะทุกคนเรามาถึงก็ประมาณ <laughs> 5 โมงเย็นแล้วเนาะ
ใช่
หลังจากที่
โอ้
ฮะ
ตอนนี้เกือบ6 โมงแล้วนะ
ออกเกือบ6 โมงแล้วนะฮะทุกคน ก็เดี๋ยวจะพาเดินดูนิดๆหน่อยๆนะฮะวันนี้น่าจะได้ไม่เยอะนะฮะที่นี่นะฮะ ประสบการณ์ครั้งแรกของพวกเราเลยนะฮะที่ได้เหมาลานเป็นครั้งแรกนะฮะที่เที่ยวอุทยานมานะครับทุกคนก็เดี๋ยวจะพาไปชมวิวเล็กๆน้อยๆก่อนนะฮะทุกคนป่ะโอเคครับ อุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กนะฮะทุกคนตั้งอยู่ที่อำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนครนะฮะทุกคน เป็นอุทยานแห่งชาติอีก ที่หนึ่งนะฮะที่มีวิวโอเคอยู่นะฮะทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดูคร่าวๆนะฮะทุกคน จุดชมวิวก็อยู่ฝั่งนี้นะฮะทุกคน ก็เดี๋ยวไปดูกันครับ จุดชมวิวตรงนี้นะฮะเห็นทางเจ้าหน้าที่บอกว่าจะมองเห็นฝั่งไหนนะฝั่งนี้นะเป็นของอำเภอสองดาวนะฮะทุกคนฝั่งนี้นะฮะทุกคนฝั่งนี้น่าจะเป็น ของฝั่งอำเภอวาริชภูมินะฮะทุกคนเดี๋ยวผมจะพาเดินตรงเส้นทางศึกษาธรรมชาติตรงนี้นะฮะทุกคน ก็เดี๋ยวจะนี่ตรงนี้นะฮะทุกคนตรงใกล้ๆนี่นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ตอนเช้าเดี๋ยวผมจะพาไปจุดเส้นทางศึกษาธรรมชาติอีกจุดหนึ่งนะฮะมันจะมี2จุดจุดข้างในด้วยจุดหนึ่งนะฮะทุกคน เห็นเจ้าหน้าที่บอกว่าระยะทางตรงนี้3 กิโลเมตรนะฮะแต่ตรงนี้น่าจะไม่ถึง1 กิโลนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราพาไปดู วิวตรงนี้กันดีกว่าครับโอเคปะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่ทางเข้าจะอยู่ตรง ใกล้ๆกับจุดชมวิวตรงนี้ด้วยนะฮะทุกคนจะพาทุกคนเดินไปดูตรงนี้ก่อนนะฮะว่าจะเป็นยังไงโอเคไป ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงกว่าแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูนะฮะ ไปดูนิดๆหน่อยๆนะฮะทุกคน ซึ่งเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติของทางอุทยาน ภูผาเหล็กนะฮะทุกคนเห็นเขาบอกว่าตรงนี้จะเป็น เส้นทางศึกษาธรรมชาติ แค่ช่วงสั้นๆนะฮะทุกคน ทุกคนครับตอนที่ผมเข้ามานี่นะฮะทุกคน จะเป็นช่วงหน้าแล้งนะฮะก็จะ พบเจอใบไม้ เหลืองร่วงเต็มหมดเลยนะฮะจะไม่ใช่เป็นเหมือนกับช่วงหน้าหนาวหน้าฝนนะฮะทุกคน ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนะป่าผืนป่าจะเขียวขจีมากเลยนะฮะทุกคน ตอนนี้ผมพามาดูใน ยามหน้าแล้งนะฮะทุกคนมันก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ เดินลงไปก็ยัง ไม่มีอะไรนะตรงนี้น่าจะเป็น ส่วนมากจะบอกเกี่ยวกับพืชพันธุ์ของ ไม้มากกว่านะ ก็จะไม่มีอะไรนะในช่วงหน้าแล้งก็เดี๋ยวผมจะกลับขึ้นไปด้านบนดีกว่านะฮะเพราะว่าคุณแม่บ้านน่าจะหิวข้าวแล้ว <laughs> เพราะว่าผมมาลงมารีวิวช่วง6 โมงเย็นนะฮะก็เดี๋ยวผมจะกลับขึ้นไปด้านบนดีกว่าไปดูเต็นท์นะฮะวันนี้ไม่ได้กางทับนะเป็นกางเต็นท์ล้วนๆเลยนะฮะ เพราะว่าอาศัยว่ากางเร็วนะฮะกางเร็วเก็บเร็วนะฮะเพราะว่า เรามาช้านะทุกคนมาถึงก็กางเสร็จกว่าจะไปหาข้าวกินในตัวอำเภอนะฮะ ที่อำเภอสองดาวนะฮะก็ ใช้เวลาค่อนข้างเยอะ ก็กลัวค่ำนะฮะก็เดี๋ยวไม่ได้กางทับนะวันนี้โอเคเรากลับขึ้นไปตรงเต็นท์ดีกว่าครับไป โอเคครับ ตอนนี้ก็กลับขึ้นมาอยู่ด้านบนแล้วนะฮะ ที่ผมเลือกจุดกางเต็นท์ก็คือฝั่งนู้นนะฮะทุกคน ตรง ใกล้ๆกับลานจอดฮอนะฮะทุกคน ตอนนี้เราจะ ไปรีวิว ห้องน้ำก่อนนะฮะ ไปดูห้องน้ำว่าของที่นี่ว่าจะเป็นยังไงนะฮะทุกคน ไปกัน ห้องน้ำจะอยู่ใกล้กับจุดกางเต็นท์ฝั่งลานฮอนะฮะทุกคน ด้าน ซ้ายมือนะฮะจะเป็นห้องน้ำของผู้หญิงนะครับทุกคน ส่วนฝั่งนี้นะฮะ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นห้องน้ำของผู้ชายนะครับทุกคน เขาจะมีรองเท้าให้เปลี่ยนด้วยนะฮะทุกคน ใครจะเข้าห้องน้ำก็จะมาเปลี่ยนรองเท้าตรงหน้าห้องน้ำนี่นะครับทุกคน พอเข้ามานะจะรู้สึกมืดๆหน่อยนิดนึงเนาะ ยังไม่เปิดไฟ เดี๋ยวเปิดไฟก่อนนะฮะทุกคน โอเค ด้านซ้ายมือก็จะเป็นอ่างล้างหน้า3อ่าง 3อ่างนะทุกคน พอเข้ามาด้านในนะฮะทุกคน ห้องน้ำผู้ชายจะมีโถฉี่นะ 1 2 3 4 4 โถนะครับทุกคน 5 โถ นะฮะทุกคน ฝั่ง ข้างกับโถฉี่นะฮะทุกคน ก็จะเป็นห้องน้ำ ของผู้พิการนะทุกคน ฝั่งนี้ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะทุกคน เป็นห้องน้ำของผู้พิการหรือเปล่านะฮะทุกคน อาจจะมืดหน่อยนะฮะในกล้อง เพราะว่าไฟก็ไม่ค่อยจะสว่างเท่าไหร่นะฮะ ถัดออกมานะฮะก็จะเป็น ห้องส้วมปกตินะฮะ แล้วก็จะมีฝักบัวด้วยนะฮะ เป็นห้อง ส้วมแล้วก็อาบน้ำในที่เดียวกันนะฮะทุกคน ส่วนห้องนี้นะฮะ ห้องสุดท้าย อ๋อ มีไฟอีก ก็จะเป็นโถส้วมปกตินะฮะทุกคน นี่นะฮะ ฝั่งอีกด้านนี้นะฮะ ก็จะเป็นฝักบัวอาบน้ำนะฮะทุกคน เป็นฝักบัวนะทุกคน เดี๋ยวขอลองเปิดดูน้ำสักหน่อยนะฮะทุกคนนะทุกคน น้ำแรงใช้ได้อยู่นะฮะทุกคน ขอล้างเท้าแป๊บนึง ส่วน ฝักบัวนะฮะ ฝักบัวอาบน้ำ น้ำแรงใช้ได้เลยนะฮะทุกคน ฝักบัวนะฮะ ก็จะมีถังน้ำให้ตักอาบนะฮะ สำหรับใครที่ไม่ชอบการอาบน้ำที่ฝักบัว ก็จะมีถังน้ำขันน้ำให้ตักอาบนะฮะ แล้วก็จะมีฝักบัวให้ด้วยนะฮะ ใครที่ชอบอาบฝักบัวนะฮะทุกคน โอเคครับทุกคน ก็ จะประมาณนี้นะ ห้องน้ำชายกับหญิงน่าจะ คล้ายๆกันนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่เต็นท์กันดีกว่าครับไป นี่นะครับ ตรงนี้นะฮะ จะเป็นลานจอดฮอนะฮะทุกคน ส่วนเต็นท์ที่ผมกางนะฮะทุกคน จะอยู่นี่ครับ ประสบการณ์ครั้งแรกนะฮะในการเที่ยวอุทยานนะครับ เป็นประสบการณ์ที่ เหมาลานครั้งแรกนะฮะที่ได้ ที่ได้นอนอุทยานมาก็จะเป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะฮะที่ได้มา นอน เหมาลานนะฮะทุกคน ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นอ่างไว้ล้าง ภาชนะ ดูก่อนนะครับมีน้ำไหม นี่นะฮะ เป็นอ่างล้าง จานอ่างล้างน่าจะเป็นอ่างล้างจานนะฮะทุกคน โอเค ทำอะไรเธอ กลางใช่ไหม ท่านกำลังจะ โอเคครับทุกคน ว่าจะไม่กางทาร์ปแล้วนะ คุณแม่บ้าน เตรียมรอแล้วเดี๋ยวกางดีกว่าเพราะว่า หนึ่งก็คือกลัวฝนตกนะฮะทุกคนกลางคืนดึกๆกลัวฝนตกนะครับก็ตกลงกับคุณแม่บ้านว่าจะกางกันดีกว่านะโอเคเรามากางทาร์ปกันดีกว่าครับ
สวัสดีตอนเช้านะฮะทุกคนเช้านี้นะฮะก็อากาศดีมากนะเมื่อคืนนี้ลมแรงมากเลยฮะที่นี่นะฮะที่อุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กของจังหวัดสกลนครนะฮะทุกคนวันนี้นะฮะเช้านี้ก็จะพาทุกคนนะฮะไปเดินดูเส้นทางศึกษาธรรมชาติอีกเส้นหนึ่งนะฮะเมื่อวานนี้พาไปดูอีกเส้นหนึ่งแต่ไปไม่จบนะไปไม่ครบนะฮะทุกคนเพราะว่าไม่น่าจะมีอะไรฝั่งโน้นนะเราไปดูฝั่งนี้ดีกว่านะฮะทุกคนเช้านี้นะฮะว่าจะมีอะไรบ้างนะฮะวันนี้ เดี๋ยววันนี้นะฮะเราก็จะเก็บของนะฮะสายๆหลังจากที่ออกมาจากเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะฮะทุกคนเดี๋ยวผมจะมาเก็บของแล้วก็จะกลับกรุงเทพนะฮะวันนี้นะครับเช้านี้ก็จะพาทุกคนนะครับไปดูเส้นทางศึกษาธรรมชาติฝั่งนี้ก่อนนะฮะก่อนที่จะกลับนะครับทุกคนโอเคไปชมเส้นทางศึกษาธรรมชาติไปดูบรรยากาศที่นั่นกันนะฮะทุกคนไปดูกันครับป่ะ ตอนนี้อากาศเย็นนะเมื่อคืนก็อากาศเย็นลมแรงไม่แน่ใจว่ากี่องศานะฮะตอนนี้นะฮะทุกคน ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวของอุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กด้านหลังของผมก็จะเป็นวิวของสวนของชาวบ้านนะฮะทุกคนพืชไร่ของชาวบ้านนะฮะทุกคนเรามาดูกัน มีบันไดข้ามตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะฮะ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ขึ้นมาอยู่บน ลานหินข้างบนนะครับเป็นลานหินของจุดชมวิวที่นี่นะฮะทุกคนบรรยากาศตอนนี้นะอากาศเย็นๆนะครับก็ตอนนี้เหมือนจะเริ่มอุ่นขึ้นมาแล้วนะครับทุกคนมันจะไม่หนาวมากเหมือนเมื่อคืนนะที่ผมมาเมื่อวานเป็นวันที่25นะวันนี้ก็เป็นวันที่26กุมภาพันธ์นะครับเป็นช่วงหน้าแล้งหน้าร้อนนะฮะทุกคนแต่ขึ้นมาบนอุทยานที่นี่นะอากาศคนละอย่างกันเลยกับข้างล่างนะครับอากาศเย็นมากนะเมื่อคืน ดึกๆมาก็หนาวนะครับทุกคน ตอนเช้านี้นะฮะที่ผมพาทุกคนมาเดินดูเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่นี่นะฮะก็เดินมาสักพักอากาศเริ่มอุ่นขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะสายๆเริ่มอุ่นขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว นะครับโอเคเราไปชมวิวจุดอื่นกันต่อดีกว่านะฮะทุกคนเดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศนะครับยามหน้าเดือนกุมภาพันธ์67นะฮะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศจุดอื่นกันด้วยนะครับไปดีกว่าครับ ทุกคนครับจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะเป็นจุดชมวิวของอุทยานแห่งชาติที่นี่นะฮะทุกคนด้านหลังของผมนะฮะก็จะเป็นจุดชมวิวภูพระธาตุนะฮะทุกคนด้านหลังของผมนี่มองไปจะสวยมากนะทุกคนจะเห็นวิวได้เยอะกว่าจุดชมวิวจุดแรกที่ผมไปมานะฮะทุกคนจุดชมวิวแห่งนี้นะฮะทุกคน ถ้าเรามาดูพระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์ตกบางฤดูกาลนะฮะทุกคนก็น่าจะสวยไม่แพ้นะฮะทุกคน บรรยากาศที่นี่ดีมากครับโอเคเดี๋ยวเราไป ชม จุดอื่นกันต่อนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับไปกันดีกว่าครับโอเคครับทุกคนสำหรับทริปนี้นะฮะทริปเดินป่านะครับก็ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็เดี๋ยวจะกลับไปเก็บเต็นท์นะฮะแล้วก็ออกเดินทางกลับกรุงเทพเลยนะฮะทุกคนก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ
พบกันใหม่คลิปหน้านะฮะทุกคน อย่าลืมกดติดตามนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน โอเคป่ะ สวัสดีครับ